สวัสดีครับพบกับผม PangPond ชัยพรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพญาการเวกนะครับพญาการเวกเรียกทรัพย์ รุ่นนี้เป็นว่านร้อยแปดนะครับว่านร้อยแปด ว่านร้อยแปดนะ หน้ากากทองชมพูนะครับด้านหลัง ฝังพลอยเสก องค์นี้ก็มีโค้ดนะครับมีโค้ดทุกองค์นะครับมีโค้ดมีโค้ดอยู่ข้างล่างนี้นั่นเองนะครับ อ่าสวยเข้ากรอบมาเมื่อวานนี้สวยมาก อ่า องค์นี้ก็เป็นว่านร้อยแปดนะครับว่านร้อยแปด อ่าองค์นี้ก็ว่านร้อยแปด แต่ จะไม่มีหน้ากากนะครับ อ่าไม่มีหน้ากากความพิเศษก็คือ ด้านหลังจะเป็นไม้แย่ๆนั่นเองนะครับด้านหลังจะเป็นไม้แย่ๆนะครับ สวยเข้ากรอบมาแล้วสวยทุกองค์เลย อ่าก็จะมีผ้ายันนะครับผ้ายันผืนละหนึ่งร้อยบาทนะครับผ้ายันผืนละหนึ่งร้อยบาทพญาการเวกเรียกทรัพย์ สายโมรู้แน่นอนนะครับสายโมรู้แน่นอนพญาการเวกเรียกทรัพย์เป็นสายเมตตามหาเสน่ห์นะครับสายเมตตามหาเสน่ห์ เอาไปบูชานะครับไปบูชา อันนี้เข้ากรอบมาเรียบร้อยนะครับสวยมากเข้ากรอบมาเรียบร้อยแล้ว ลักษณะก็เอาเอาไปคล้ายๆกับพระไอ้ นางกวักนะครับนางกวักเป็นลักษณะเหมือนกันเอาไปตั้ง เหมือนไปตั้งเหมือนกุมารเหมือนเหมือนพี่ไข่นะครับ แต่นี้ก็จะดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าพญาการเวกเรียกทรัพย์ก็คือ เรียกง่ายๆเรียกเหมือนรู้ๆกันทั่วไปก็คือ สาลิกานั่นเองนะครับเรียกเงินเรียกทองนะครับ คนรักใคร่เอ็นดูนะครับ พูดเจรจาค้าขายร่ำรวยนั่นเอง เป็นมิตรไมตรีจากคนเกียรติกายเป็นรักนะครับ อุ้มชูอุปถัมภ์นะครับ พญาการเวกนี่คือสุดยอดนะครับสุดยอดแล้วนะครับ องค์นี้ก็ไปเข้ากรอบมาเมื่อวานเหมือนกันสวยมาก เนื้อดำนินการนะครับหน้ากากเงินนะครับด้านหลัง เป็นสตังรูนะครับสตังรู ด้านหลังเป็นสตังรูก็มีโค้ดอยู่ข้างล่างเหมือนกันนี่ครับโค้ดอยู่ข้างล่างเหมือนกัน ถ้าใครสนใจก็ อย่าลืมนะติดต่อสอบถามหรือว่าทักไลน์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปุ่ม Subscribe นะครับพบกับผม ในวิดีโอต่อไปนะครับในวันถัดไปถ้าเจอที่ไหนก็ทักได้นะครับเป็นคนที่ พูดได้เสมอแม่หญิงนะครับพูดได้ นะครับแม่หญิงนะครับตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ตอบแสดงว่านะครับ